และนี่ก็คือโครงสร้างชีวิตที่จะทำให้เราเกษียณง่ายเกษียณเร็ว ไม่ได้แค่มีอิสรภาพในการเงินเท่านั้น แต่ว่ามันจะให้อิสรภาพในการใช้ชีวิตในการเลือกชีวิตของเราเองได้ เมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทาร่ามีโอกาสไปทำ Business Coaching กับนักธุรกิจท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ชื่อป๋ามากโตะ แกมีร้านทำผม หกเจ็ด สาขาอยู่ทั้งที่ซิดนีย์และทั้งที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีธุรกิจนำเข้าผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นที่เอาไว้บำรุงผมดูแลผมทั้งขายส่งให้ร้านด้วย แล้วก็ขายปลีกให้พวกเราด้วย เรามีเพื่อนๆ สี่คนไปเพื่อรับการ coaching จากป๋า ทาร่ามีเรื่องนึง ที่ชอบมากเลย ป๋าแกแชร์ mindset อย่างหนึ่งในเรื่องเกษียณไวทำยังไงให้เรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิต ฟังนะคะ ไม่ใช่อิสรภาพทางการเงินแบบที่คนทั่วไปพูดกัน แต่เราเรียกมันว่าอิสรภาพในการใช้ชีวิต ทาร่าขอแชร์อันนี้นิดหนึ่ง สิ่งที่ป๋าแกใช้ ป๋าแกเรียกมันว่า ไฟ ย่อมาจาก Financial Independent Retire Early เขาก็จะมี สี่ ขั้นตอนที่ใช้ควบคู่กันกับ Minimal Living ทาร่าฟังแล้วแบบตื่นเต้นมาก ถึงแม้ว่าชื่อเรียกมันจะไม่เหมือนกัน ไฟกับ Minimal Living มันจะไม่เหมือนกัน แต่ทาร่าคิดว่าโครงสร้างมันคล้ายๆกันกับวิธีที่ทาร่าก็เชื่อแล้วก็ใช้มาอยู่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามกันมาสักพักหรือยังไม่เคยรู้จักกัน ทาร่าเป็นแฟนของทิมเฟอร์ริสผู้เขียนหนังสือ The Four Hours Work Week ทำน้อยให้ได้มาก สิ่งที่ทาร่าพูดมันอาจจะไม่ได้มาจากทิมทั้งหมด แต่ทาร่าเชื่อว่าส่วนใหญ่มาจากทิมแหละ ทิมสร้างแรงบันดาลใจให้ทาร่าเยอะ ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะเกษียณง่ายเกษียณเร็วที่สุด แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพเราต้องทำยังไง ทาร่าขอแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนแบบนี้ ขั้นตอนแรก Minimal Living ทิมเขาบอกไว้ประมาณว่าก่อนที่เราจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตได้อะเราต้องสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ด้วยเงินที่น้อยที่สุด หรือทำยังไงก็ได้ให้เงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอยู่ได้นานที่สุดอย่างของทาร่าเราก็มีเงินอยู่นิดนึงเราก็ไม่ได้มีอยู่เยอะหรอก แต่ว่าเราพยายามออกแบบให้มันใช้ได้นานที่สุดทาร่าก็ออกไปซื้อบ้านเล็กๆ อยู่บนเขาแห่งหนึ่งที่ซิดนีย์เขาที่แบบไกลมากย้ายมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ตอนนั้นแบบยังไม่มีอะไรอะแต่เดี๋ยวนี้เราก็เริ่มมีรถเมื่อก่อนไกลมาก เวลาเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านก็มีการแซวกันแบบเฮ้ยมาเยี่ยมเธอที่บ้านแม่งเมื่อกี้เจอด่านตรวจสแตมป์พาสปอร์ตด้วยเว้ยเหมือนว่าแบบออกนอกประเทศอะเหมือนแบบไปจ้ำด่านมาเลจ้ำด่านที่ลาวพม่าอย่างเงี้ยเออไกลประมาณนั้นนะคะ เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเราก็เลือกที่โรงเรียนมันโอเค ดูแล้วมันมีอนาคตนิดหนึ่งตอนนี้ก็คือมีรถไฟและมีอุโมงค์ มีร้านเกาหลี มีซูเปอร์อินเดีย มีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาถึงเราหมดแล้วแหละ แต่เมื่อก่อนมันก็จะราคาถูก เดี๋ยวนี้แพงแล้ว เดี๋ยวนี้บอกใครว่าอยู่บ็อกแคมฮิลเขาแบบเฮ้ยแม่งรวย เมื่อห้าปีที่แล้วเพื่อนยังแซวอยู่เลยว่ามันนอก เดี๋ยวเดี๋ยวนี้รวยแล้วนะคะ ทีนี้บ้านราคา ถูกเล็กและซื้อเงินสด ตอนนั้นดูเลยว่ามีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่เอาแบบที่ไม่ต้องผ่อนหรือผ่อนให้น้อยที่สุดผ่อนให้เร็วที่สุดเราแบบไหวที่ไหนเลือกไปตรงนั้นเลย ติดโซลาร์เซลล์ลูกเรียนโรงเรียนรัฐบาล ฟรีจ่ายค่าเทอมน้อยมาก รถเราก็จะซื้อรถมือสองมือสามเล็กๆ เก่าๆ ซื้อเงินสด low maintenance ไม่ได้แบบโหซื้อรถยุโรปซื้อมาก็แพง maintenance ค่าดูแลก็แพงอีก ขายราคาตกอีกต้องไปซื้อรถใหม่ โอ้วุ่นวาย ดูแลก็ยากไม่ค่อยกล้าใช้งาน เราก็จะซื้อแบบเล็กๆ เงินสดจบไปเลยสองคัน แล้วเราโชคดีเรามีเพื่อนบ้านน่ารัก บ้านเราก็จะปลูกผัก บ้านเพื่อนๆก็จะปลูกผัก บางทีเราก็จะไปเก็บถั่วฝักยาวบ้านเราเอาไปแลกกับผักกาดบ้านเขา เพราะฉะนั้นอะขั้นตอนที่หนึ่งของสูตร New Rich Generation อะคือเราทำยังไงก็ได้ ให้เงินที่เรามีอยู่มันสามารถอยู่ได้นานที่สุด โดยที่เราไม่ต้องหามาเพิ่มแล้วอะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้ค่าใช้จ่ายจำเป็นในการอยู่รอดของเราอะน้อยที่สุด และเมื่อเราผ่านเลเวลนี้มาได้แล้วเลเวลที่สอง เราเรียกว่า flexibility ในการหาความสุข ถ้าเราผ่านเลเวลแรกเราปูพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้วเลเวลที่สองอ่ะสิ่งที่เราต้องพยายามทำคือทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถมีความสุขได้ในทุกงบประมาณ flexibility ไม่เชิงเดี๋ยวขอ slash happy at any cost at any price เราจะสามารถมีความสุขได้ในทุกงบประมาณได้ยังไง คือเราต้องรู้จักตัวเองให้ดีที่สุดให้ลึกที่สุดให้กว้างที่สุด ให้เราหลับตาเราอาจจะแบบนั่งสมาธิเข้ามาควบคู่ด้วยว่าสุดท้ายแล้วอะเราชอบอะไรวะ เราอยากเป็นอะไร เราอยากทำอะไรอะไรนะที่มันทำให้เรามีความสุขจริงๆ ถ้าเปลือกของมันบอกว่าฉันจะมีความสุขมากเลยถ้าฉันได้ไปนั่งอาบแดดอยู่ที่ฮาวาย นี่คือเปลือก นี่คือสิ่งที่เราคิด เราต้องกลับมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยฉันชอบอะไรที่ฮาวาย อ๋อ ฉันชอบ แดด ชอบทะเล ชอบเซิร์ฟ หลักๆคือชอบทะเล อย่างเงี้ย แล้วก็ให้เราอะพยายามที่จะย่อยทะเลออกไปว่า อ๋อ ถ้าฉันมีเงินเยอะ ฉันได้ไปฮาวาย ฉันก็จะมีความสุข แต่ถ้าเงินฉันไม่เยอะพอ เราอยู่ซิดนีย์ออสเตรเลียเนาะ เราไปเที่ยวแบบฟิจิ คาลาโดเนีย นิววานูอาตู อย่างเงี้ย มันก็ทะเลเหมือนกันปะถ้างบน้อยกว่านั้นอีก นี่ไง ทาร่าอยู่ซิดนีย์ใช่ไหมโกโคสไง ไปเลยค่ะ Great Barrier Reef ตั้งแต่ แคนวิทซันเดย์โกโคสซันชายโคสไล่ไปสิ ตั้งเยอะตั้งแยะอยู่อยากไปทะเลไม่ใช่เหรอ ที่นี่ก็มีทะเลให้ ถ้างบน้อยกว่านั้นอีก ต่างจังหวัดต่างรัฐก็ยังออกไปไม่ได้ เอาจริงๆ ในซิดนีย์เราก็มีทะเลปะมอนไดแมรี่คูจีโคนูล่าก็ไปสิ ก็ทะเลเหมือนกันถูกปะคือเราอะต้องสามารถมีความสุขให้ได้แบบนั้น เราต้องแบบฉันชอบทะเล เอาจริงๆนะ ถ้าคนที่ชอบทะเลต่อให้นั่งอยู่ฮาวายหรือนั่งอยู่ฟิจิ อยู่ที่แคนส์หรือว่านั่งที่บอนไดเขาก็ happy อย่างตัวทาร่าเอง ทาร่าเป็นคนแบบ enjoy eating ทาร่าจะชอบกินมากเราก็ต้องพยายามปรับหาความสุขในการกินให้ได้ในทุกงบประมาณ ถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจดี อู้ฟู่อย่างเงี้ยดิฉันก็แบบกุ้งตัวละสองร้อยปูตัวละห้าร้อยเหรียญนะก็กินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยไวน์ขวดนึงแบบ สองหมื่น สามหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินเราก็กินได้เรากินมาแล้วเรา happy เรามีความสุขเราฟินมากแต่ในช่วงที่เศรษฐกิจกลางๆก็สตงสเต็กซี่โครงหมูกุ้งอะไรธรรมดาเราก็กินได้หรือในช่วงที่แบบเศรษฐกิจไม่ดีเฮ้ยช่วงนี้เราต้องประหยัดมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมาโพโทฟูค่ะมาโพโทฟูแบบเต้าหู้เฮ้ยจริงๆเต้าหู้มันทำอะไรก็อร่อยนะเต้าหู้ทอดมาโพโทฟูกินไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขยไข่พะโล้อย่างเงี้ยถูกฟินและอินมากอร่อยเหมือนกันทาร่าเป็นคนรักการกินเนาะเราแบบสามารถ enjoy ได้ไวน์กินมาตั้งแต่ขวด สองหมื่น สามหมื่น ลดลงมาเหลือห้าร้อยหลักพันไวน์ถูกที่สุดที่กินในชีวิตแบบขวดหนึ่งสิบเหรียญประมาณสามร้อยบาทเราก็กินได้ขอให้มันมีแอลกอฮอล์อยู่ในนั้นทาร่าแบบ happy หมด adjust ตัวเองประมาณนี้หรืออีกอย่างนึงเพื่อนทาร่าชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าแต่งตาใช่แต่นางเป็นเซลล์เขาก็จะทำงานมีคอมมิชชั่นนะเนาะบางช่วงก็จะแบบคอมมิชชั่นดีบางช่วงคอมมิชชั่นก็ไม่ดี เขาก็ใช้เทคนิคคล้ายๆกันเขาบอกว่าโอ้ยช่วงไหนเฟื่องฟูกูก็ทาปากดีออตาเตอร์ชาแนลหนังหน้าแม่เนี่ยเดินออกมาทีนึงเนี่ยหลายพันเหรียญกว่าจะออกจากบ้านได้แต่ถ้าเดือนไหนค่าคอมมันไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อนมีค่าใช้จ่ายเยอะเขาก็ยังหาวิธี enjoy นะช้อปปิ้งชอบซื้อมากลิปสติกแม่งมีทุกสีทุกโทนโทนหนึ่งหลายๆแท่งเออในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนางก็ยัง enjoy shopping ถามว่าไปซื้ออะไรคะซื้อค่ะ Revolve Maybelline แล้วมันก็จะมีแบบร้านขายของที่มันลดราคาช่วงแบบ price line ลดราคาอย่างเงี้ยโอ้ยแท่งนี้ราคาเต็มสิบห้าเหรียญกูซื้อมาในราคาห้าเหรียญนางสามารถแต่งหน้าแต่งตาเดินออกจากบ้านได้แบบรวมกันไม่ถึงร้อยเหรียญอ่ะก็สามารถไปได้และสวยเหมือนเดิมนึกออกไหมคือเราเป็นคนนอกอะเราไม่อินเราไม่รู้หรอกว่าหน้าอยู่วันนี้ร้อยหนึ่งหรือพันกว่าคือเราดูไม่ออกตัวเขาเองเอาจริงๆเขาก็มีความสุขในทุกระดับนะช่วงไหนมีกูก็ไปซื้อของแพงช่วงไหนของไม่แพงก็ซื้อไปเรื่อยเขามีความสุขที่จะสวยมีความสุขที่จะได้แต่งหน้าเราก็ adjust กันไปมีใครคนนึงเคยพูดไว้อะเขาบอกไว้ว่าถ้าคุณรอให้รวยก่อนแล้วถึงจะมีความสุขได้อะคุณคิดผิดแล้วถ้าตอนนี้คุณไม่สามารถหาความสุขในชีวิตได้ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากกว่านี้อีกสักเท่าไหร่ก็ตามคุณก็จะยังไม่มีความสุขอยู่ดีเพราะฉะนั้นอะให้เราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้เรามีความสุขในงบประมาณที่เรามีและถ้าเราผ่านขั้นที่หนึ่งมาได้แล้วขั้นที่สองอ่ะเราจะเริ่มมีทางเลือกในชีวิตแล้วค่ะมันไม่ใช่อิสรภาพทางการเงินเนาะแต่ทาร่าเรียกว่ามันคืออิสรภาพในการใช้ชีวิตลองคิดดูสิถ้าเราไม่ต้องแคร์เรื่องเงินอีกต่อไปอ่ะเรา มีบ้านอยู่ลูกมีโรงเรียนไป มีอาหารกินสามมื้อ ถ้ามันจะไม่มีบ้างก็ไปเก็บผักเก็บอะไรหลังบ้านมากิน ถ้าเราสามารถมีชีวิตในระดับนั้นได้แล้ว และเราสามารถมีความสุขได้ในทุกราคาห้าเหรียญสิบเหรียญก็มีความสุขได้ยี่สิบ สามสิบก็มีความสุขร้อยหนึ่งก็มีความสุขพันหนึ่งก็มีความสุขหมื่นหนึ่งก็มีความสุขแสนหนึ่งก็มีความสุข แล้วมันเป็นความสุขในเลเวลเดียวกัน ถ้าเราสามารถไม่แคร์เงินได้ขนาดนั้นแล้วอะชีวิตเราจะเริ่มมีทางเลือกละถามว่าทางเลือกยังไง ถ้าเราไปทำงานแล้วเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องทำหรือบางคนต้องเลือกระหว่างงานที่เรารักกับงานที่เงินดี เราก็จะสามารถเลือกได้ เราก็จะมีตัวเลือกในชีวิตเยอะขึ้น หรือถ้าเกิดเราเจอธุรกิจใหม่เจอไอเดียใหม่ที่ฟังดูเสี่ยงแต่เสี่ยงแล้วคุ้มไงคือถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้ก็เสียเวลาไปเลยสองปีสามปีทำงานฟรีขาดทุนไปสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้ามันได้อย่างเงี้ยโอ้โหมันจะเป็นแบบโปรเจกต์เปลี่ยนโลกเป็นโปรเจกต์ในฝันเป็นมรดกของโลกที่ฉันจะทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลานอย่างเงี้ยคือเราก็เลือกได้เพราะว่าเราไม่ได้ต้องแคร์เงินเพราะว่าเงินมากเงินน้อยมันไม่ได้เปลี่ยนระดับความสุขในชีวิตเราอะถ้าเราใช้ชีวิตในระดับนี้ได้อะเราจะเริ่มมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตละข้อที่สาม give back contribution ก็ จริงๆถ้าใครที่ใช้ชีวิตในระดับสอง มาสักพักหนึ่งแล้วอะสิ่งที่หลายๆคนบอกว่าจะเกิดขึ้นคือเราจะเริ่มอิ่มตัวคืออยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำแล้วยังไงต่อคือมันไม่มีอะไรให้เราแสวงหามันไม่มีอะไรให้เราลุ้นในชีวิตนี้แล้วอะเหมือนเราเป็นคนชอบเที่ยวทะเลอะกูก็ทะเลได้ทุกวันทะเลได้ทุกโอกาสทะเลได้ทุก holiday ในประเทศบ้างนอกประเทศบ้างคนชอบทะเลเขาก็จะมีความสุขสุขแบบสุขว่าวางอะสุขจนแบบเริ่มเบื่อสุขแบบยังไงต่อวะคือตามทฤษฎีเขาก็บอกไว้ว่าเราก็จะเริ่มมีสัญชาตญาณในการที่จะข้ามมาเลเวลสามก็คือการตอบแทนคืนให้สังคมก็หลายๆคนพอถึงเลเวลนี้แล้วอ่ะเขาก็จะเริ่มมีการ give back อาจจะเป็นการทำงานการกุศลพวกแบบเศรษฐีใหญ่ๆอะวอร์เรน บัฟเฟตต์ บิลเกตโรเบิร์ตคิโยซากิอ่ะที่ทาร่าเคยเล่าให้ฟังอ่ะจริงๆเขาเกษียณมาตั้งแต่ธุรกิจโรงแรมแล้วเขาก็เริ่มอยากสอนจัดเวิร์กช็อปออกหนังสือมาแบ่งปันให้คนอื่นหรืออะไรอีกอะถ้าเห็นแบบที่เมืองไทยอย่างเงี้ยดรนิเวศเขาเป็นกูรูเขาก็จะมาสร้างสมาคมนักลงทุน วี ไอ ให้ความรู้พูดฟรีทุกอาทิตย์แบ่งปันทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังอะตามทฤษฎีเขาจะบอกไว้เป็นประมาณนั้นเนาะพวกเราก็เหมือนกันถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปถึงเลเวลนี้แล้วอะเราจะเริ่มหาทางว่าจะอยากคืนอะไรให้สังคมเขาบอกว่ามันมาเป็นสัญชาตญาณของพวกเราทาร่าก็คิดว่าก็น่าจะจริงนะอย่างการที่ทาร่ามาทำคลิปอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไอเดียพวกเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตเราเราก็อยากแชร์ให้คนอื่นปะเผื่อว่ามันจะไปเปลี่ยนชีวิตใครบ้างสักคนหนึ่งสองคนอย่างเงี้ยแบบโอ้ตายแล้วดิฉันดีใจมากแล้วเราก็จะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงถือว่าเราได้มีประโยชน์อะไร กับโลกใบนี้บ้าง อย่างช่วง peak ๆคือถ้าอยู่ที่ออสเตรเลีย เขาก็จะมีพวกองค์กรการกุศลเขาจะมีบริจาครายเดือนเดือนละ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เหรียญอะไรอย่างเงี้ยทาร่าแบบ subscribe ไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด องค์กรตัดรายเดือนไปเลยออกทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ไม่ peak แล้วตัดออกไปหมดเหลือแค่ สอง ที่เราชอบจริงๆ ก็กลับมาใช้ชีวิตช่วงใน flexibility แล้วก็มาทำคลิปแทนอ้อ by the way แล้วมันก็ไม่ได้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม ที่ไหนสักที่หนึ่งตลอดไปไม่ใช่ เราก็สามารถที่จะ move ขึ้น move ลงได้ อย่างช่วงหนึ่งแบบหืมสุขภาพไม่ดี ต้องไปหาหมอทุกวัน อยู่ดีๆ มีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดอะไรขึ้นมาทำกายภาพบำบัดอีกทุกอาทิตย์ หรือต้องไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรในการใช้ชีวิตคือเรามีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นกว่าปกติ ค่าใช้จ่ายที่แบบมันไม่ได้อยู่ใน minimal plan minimal living ของเรา อันแน่นอนเราก็อาจจะต้องกลับไปใช้ชีวิตในข้อที่ หนึ่งทำยังไงก็ตามเอาต้องไปหาเงินเพิ่ม ต้องไปทำงานเก็บเงิน อาจจะต้องลดค่าใช้จ่ายอะไรก็ตาม เพื่อที่จะให้เราสามารถผ่านเลเวลนี้ไปได้ แล้วเราก็จะกลับขึ้นมาอยู่ในเลเวลนี้เลเวลนี้อ่ะเราก็ทำยังไงก็ได้ให้มีความสุขมากๆ ความสุขที่สุดสุขที่สุดสุขทุกระดับสุขในทุกงบประมาณ ถ้าเราผ่านเลเวลนี้แบบสุขชิบหายสุขจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วเบื่ออ่ะเดี๋ยวเราก็มา contribute พอเรา contribute เสร็จสักพักหนึ่งเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่ละเรายังขาดตรงนู้นตรงนี้เราอยากที่จะไปสวิตเซอร์แลนด์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือช่างมันเถอะคือเรา มันไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนสวิตเซอร์แลนด์แล้วไงคือฉันอยากไปสวิตเซอร์แลนด์มากเป็นแบบเป็น bucket list อย่างเงี้ยเราก็อาจจะกลับไปใช้ชีวิตตรงนี้ใหม่ก็ได้ แล้วก็ติ๊กไปติ๊กมามันก็ขึ้นขึ้นลงลงปรับเปลี่ยนไปได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ มันก็ไม่ได้ fix อะไรตายตัวประมาณนั้น และนี่ก็คือโครงสร้างชีวิตคือ life structure ที่จะทำให้เราเกษียณง่ายเกษียณเร็ว แล้วก็ไม่ได้แค่มีอิสรภาพในการเงินเท่านั้น แต่ว่ามันจะให้อิสรภาพในการใช้ชีวิตในการเลือกชีวิตของเราเองได้ ทาร่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากป๋ามาโกโตะ F I R E ของป๋านะคะ กับ Minimal Living แต่ว่าเอามาถ่ายทอดเป็นรูปแบบของทาร่าเอง ผ่านคอนเซปต์ New Rich Generation ของ Tim Ferriss ทาร่าหวังว่าความรู้แบบนี้จะมีประโยชน์กับใครบ้างนะคะ คือแค่คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจแล้วอ่ะคือมันเติมเต็มในข้อ สาม ของดิฉันไง ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วแบบมีประโยชน์ฝากกดคอมเมนต์กดส่งสติกเกอร์อะไรมาก็ได้ เราก็จะได้รู้ว่ามันมีประโยชน์แล้วมันก็จะได้tick box ของดิฉันนะคะ ฝากกดไลค์เมนแชร์เป็นกำลังใจให้ทาร่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ